สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากิน แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนนะคะ แล้วก็ใส่บวบใส่อะไรด้วยนะคะ ก่อนจะมากินกับสาวย่าสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนคะ พูดเหมือนเดิมนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ สาวย่าก็เพิ่งผ่าน <laughs> โรคฮิตมานะคะขอให้ทุกคนไปไหนมาไหนก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ใครมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะมาจ้ะมากินกับสาวย่า ข้าวเหนียวนะจ๊ะข้าวเหนียวจ้ะ ไม่ได้เจอสาวย่าหลายวันคิดถึงอยู่บ่เนาะมันไผก็ได้ สาวย่าคิดถึงทุกคนเด้อ สาวย่าแกงเป็นหม้อใหญ่นะคะ แต่ว่า ตักมาสัมพ่อกินก่อนค่ะ ขออนุญาตใช้ช้อนส้อมพ่อแม่ให้มาเด้อสุเจ้า แซ่บ วันนี้ ปลาช่อนเนี่ยมาแต่บ้านสาวย่าพอเด้อบ้านนครพนม ไปบ้านครั้งนี้แบบ คุ้มค่ะ ได้ไปกราบไหว้ พระธาตุพนม แล้วก็ พระธาตุพี่น้องพระธาตุเรณูบ่ ปุ๊บ น้ำแซ่บแซ่บ พระธาตุเรณูแล้วก็ สุดเขตประเทศไทยนะ ลานอย่างเนาะแบบนี้ ลานพญานาคไอ้ สีอะไรสีสัตว์นาคราชบ่ ประมาณนี้แหละคุณเจ้า กะ ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่มีคอนเทนต์อะไรค่ะกินอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางคลิปถ้าใครเห็นก็คลิปไหนสาวย่าไปมานี่อะไรอย่างเงี้ยก็ลงบ้างอะไรบ้างก็บางที่ทำเองก็ไม่มีเสียงบ้างไม่มีอะไรบ้างนะฮะ อันไหนที่เป็นวิดีโอที่มันดีเนี่ยก็ลูกหลานเพิ่นตัดเธอตัดต่อเฮอ ลูกหลานตัดต่อให้ โดยปกติเราผู้เจ้าเฮ็ดบ่เป็น แต่มันก็บ้านๆดีนะล่ะ <laughs> บางคนก็บอกว่า เฮ็ดจังซันคือคนนี้เฮ็ดจังซีคือคนนั้นบอกค่ะ บอกให้ เฮ็ดตามที่เฮาเป็นแหละเนาะ เฮ็ดบ่เป็นก็ อย่างน้อยก็แบบ ทำอะไรนะคะ เก็บไว้ดูตอนแก่ก็ได้นะ <laughs> ถ้าถึงนะ เอา พอคนเราแก่ตัวไปจังน้อยแล้ว อันนี้ก็กินไม่ได้อันนั้นก็กินไม่ได้แล้วเนาะอะไรเงี้ย ก็เห็นรอบข้างหลายคนอยู่แต่ว่าแม่โดยเฉพาะแม่ของสาวย่ากันสมัยก่อนก็กินได้ทุกอย่าง เดี๋ยวนี้มาแก่ตัวมาเผ็ดก็เริ่มกินไม่ได้ละ เคี้ยวอะไรก็ไม่ค่อยได้ แบบ เขาเรียกอะไรฟันเฟินก็เนาะ จำไปดูเองก็ได้ อย่างน้อยก็คิดว่า เฮ้ย ครั้งหนึ่งในชีวิต เราเคยทำ YouTube เด้อ ผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้ เดี๋ยวกันนะ ก็ได้เว้าไปเนาะในอนาคต บางครั้งก็มีความสุขที่ได้ทำ มากินแล้วก็มาเว้าหน้ากล้องสินะ <laughs> ผู้ติดตามก็บ่ค่อยหลายดอก <laughs> แต่ก็บ่ว่ากันเนาะ เอาบ่ว่ากัน มักไผมักมัน เพราะว่าช่อง YouTube ทุกวันนี้มัน โอ้ ผุดขึ้นอย่างกับดอกเห็ดนะฮะ แล้วช่องมีแต่คุณภาพทั้งนั้น เราบ่ว่ากัน เอาเฉพาะตัวเรา แม้แต่ตัวเรายังไปดูช่องอื่นเลย ที่เฮามักเนาะ ก็แบบแค่นั้น แซ่บ คลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันสาวย่าฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวย่าด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนคะ ดูแลเทคแคร์ตัวเองนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ บายบายค่ะ